สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทย เรื่องมาตรากอกา หรือว่าแม่กอกานะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนกันก่อนว่ามาตรากอกา หรือว่าแม่กอกานั้น คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดค่ะ นั่นก็คือพยัญชนะบวกสระ เด็กๆจ๋า สระสามารถใช้ได้ทุกๆสระเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะสระอานะคะ คุณครูจะย้ำบ่อยๆนะ เพื่อให้เด็กๆไม่เข้าใจผิดค่ะ ตัวอย่างคำในมาตรากอกา หมวดผักและผลไม้ มะละกอ มะละกอ เงาะ เงาะ สตอเบอรี่ สตอเบอรี่ เชอรี่ เชอรี่ สาลี่ สาลี่ มะไฟ มะไฟ กีวี กีวี ลำไย ลำไย ถั่ว ถั่ว มะระ มะระ หัวปลี หัวปลี หัวไชเท้า หัวไชเท้า คะน้า คะน้า มะเขือ มะเขือ สะตอ สะตอ การบ้านสำหรับวันนี้ค่ะ จงวาดภาพระบายสีผักหรือผลไม้สองชนิดที่สะกดด้วยมาตรากอกา เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย